สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า ชุดนี้เป็นชุดเวฟร้อยนะครับ ลูกเล็กนะครับ อ่า เป็นลูกคลิกหัวนูนนะครับ นี่ครับ ก็ปาดหัวหลบวาล์วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนวาล์วใหม่ ปาดบ่าใหม่นะครับ ตัวนี้บ่าวาล์วปาดใหม่นะครับ หลอดวาล์วยังใช้ได้อยู่ ยังแน่นอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนเบ้าฝาเราจะใช้แบบนี้เลยนะครับ ต้องการกำลังอัดเยอะๆนะครับ เพราะว่าของลูกค้ามีประเก็นทองแดงนะครับ ก็ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม เบ้าฝาสูบอีกครึ่งมิลนะครับ เวลาลองไปมันก็จะโล่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็เบ้าไม่จำเป็นต้องปาดต้องจิกอะไรเลยนะครับ ก็ใส่ได้ยันลูกห้าสามนะครับ เบ้าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวทนะครับ คลัตช์มือนะครับ นี่สำหรับลูกเล็กเลยนะครับ ก็ปลายข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับ เฟืองเดือยตรงนี้มันจะแน่นเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า ผ่านการ modify มาอย่างดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้ดูครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปสุดแล้วนะครับ สังเกตครับว่าช่วงนี้จะแน่นแน่นมากเลยนะครับ ยิงน็อตเข้าไปนะครับ ก็จะเวลาใช้งานมันก็จะช่วยนะครับ ให้ไม่มีเสียงดังได้นะครับ มันก็จะเงียบหูนะครับ แต่ถ้าของใครที่หลวมๆนะครับ มันก็จะดังได้นะครับ ก็ต้องยิงน็อตอัดน็อตแน่นๆหน่อย อัดกันคายหน่อยนะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้าสั่งทำคลัตช์มือด้วยนะครับ ฝาคลัตช์มือก็เป็นฝาคลัตช์สร้างเลยนะครับ มีนะครับตัวกดนะครับ ขากดนะครับ ขาคลัตช์ก็เลื่อนได้นะครับ มีบูชยันให้ครบเลยนะครับ นี่ครับ มียันซีลคันสตาร์ทให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาไปติดตั้งใช้งานได้เลย ไม่ต้องตัดแกนเกียร์ ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ นี่ช่วงปลายก็มีประคองปลายข้อเหวี่ยง ไม่ต้องตัดข้อเหวี่ยงเลยนะครับ แล้วก็ไปกับชุดโซ่เหลาลิ้นนะครับ ชุดโซ่แต่ง ไปกับชุดโซ่เหลาลิ้นแต่งนะครับ ก็มียางกิ้งยางกดนะครับ แล้วก็กระบอกดันโซ่นะครับ แล้วก็ไปพร้อมแผ่นคลัตช์เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกเล็กนะครับ ใช้แผ่นคลัตช์แต่งใช้แผ่นรองเดิมนะครับ แล้วก็สปริงคลัตช์เดิมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งอยู่แล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเรื่องของสปริงวาล์วนะครับ สปริงวาล์วแข็งพิเศษนะครับ ใช้ตัวนอกแค่สองตัวพอนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวในซ้อนเลยนะครับ อันนี้รอบก็จะไวกว่าสปริงวาล์วเดิมๆหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ สั่งทำได้นะครับ เสื้อข้อฝาคลัตช์มือนะครับคาบูก็เป็นของตัวเกรดแท้โรงงานนะครับ ที่ที่ร้านใช้อยู่นะครับ ใส่ให้ลูกค้าแล้วก็ใส่รถของที่ร้านเองด้วยนะครับ ก็จูนนิ่งครับ จูนนิ่งวิ่งเนียน นมหนูชุดนี้นะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ อากาศก็ สามแปด สี่สิบ นะครับ ก็ใช้กับคอลีดมีโอได้เลย จะหันข้าง หันกลาง หันทางไหนก็ได้นะครับ ก็ชุดคลัตช์มือก็เป็นมือคลัตช์นะครับ แบบเป็นประกับนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งง่ายนะครับ เจียหูกระจกเดิมทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็เป็นชุดเล็กนะครับ ราคาหลักพันนะครับ อันนี้ก็พันปลายๆนะครับ เอาไปถึงก็ไปประกอบล้างใช้งานได้เลยครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ